เบลล่าสวยมาก ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเบลล่ารานีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Bella Birthday Fan Meeting สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราสวัสดีกันไวมาก
วิวข้างบนเป็นยังไงบ้างครับ
อากาศเย็นสบายดีค่ะ ข้างล่างเป็นไงบ้างคะ
ร้อน แล้วแล้วเราจะยืนคุยกันอย่างนี้เหรอคะ
นั่นน่ะสิคะเอาไงดี
มัน เอออยากอยากแฟนๆอยากให้เบลล่าลงมาตรงนี้ไหม เออ
เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณเบลล่าอีกหนึ่งครั้งครับ
และเดี๋ยวเบลล่านะคะจะลงมาใกล้ชิดกับแฟนๆนะคะอ่าระหว่างนี้เตรียมตัวกันเลยนะคะ
ใช่ ได
เดี๋ยวเบลล่ากำลังจะลงมานะคะ
้
เป็นไงคะเปิดตัวน่ารักไหม
ใช่ครับ
น่ารัก
น่ารักเนาะดีมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งค่ะ อยู่ตรงไหนดีคะ ตรงนี้เหรอคะ ไปอยู่ข้างบนไหมจะได้เห็นกันทั่วถึง สวัสดีค่ะ ทานอาหารกันอร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยเหรอ
ที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวคุณเบลล่านะครับ ไปอยู่ตรงกลางนะพร้อมบูมอ่ะก่อนที่ทุกคนเตรียมตัวที่จะบูมนะครับนะฮะคุณเบลล่าฮะ คำถามสุดท้าย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนมาด้วยเพราะความรักจริงๆ มาตามใจแล้วก็พร้อม
ค่ะ
support คุณเสมอ แน่นอนครับ วันนี้เราอยู่พร้อมกับคนที่รักคุณมากๆมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่รักคุณทุกคนไหมครับ
ก็ ไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆ นอกจากขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ทำให้กับเบลรวมถึงวันนี้ที่มาหากันด้วย มันมีความหมายทางใจมากๆ มันทำให้แบบเหมือนนึกย้อนไปวันแรกที่เข้าวงการอย่างเงี้ย มีแฟนคลับอยู่แบบนิดหน่อยแต่ว่าคือ มีค่ามากๆสำหรับใจเบลอะค่ะ จนทุกวันนี้บ้านเราก็คืองอกเงยมาถึงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆ แล้วก็อยากให้อยู่อย่างนี้กันไปตลอดนะคะ ขอดูดาวหางด้วยกันกับทุกคนตลอดไปค่ะ
ครับผม